สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนครม.เคาะคนละครึ่งเฟส3คนละ 3,000 บาทระยะเวลาเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม 64 เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบในหลักการมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากคำสั่งเพื่อระงับยับยั้งและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดอาทิมาตรการคนละครึ่งเฟส3คนละ 3,000 บาทจำนวน 31 ล้านคนคิดเป็นวงเงินงบประมาณ 93,000 ล้านบาทระยะเวลาเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม 64 ก่อนหน้านี้นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่ามาตรการกระตุ้นการลงทุนจะออกมาเป็นแพ็กเกจประมาณเดือนพฤษภาคมโดยจะเป็นมาตรการเดิมเป็นส่วนใหญ่รวมถึงยังมีพรก.กู้เงินสินเชื่อฟื้นฟูและพักทรัพย์พักหนี้วงเงิน 3.5 แสนล้านบาทนอกจากนี้ยังจะมีมาตรการใหม่สนับสนุนให้คนมีเงินออมที่มีอยู่ 6-7 แสนล้านบาทให้ออกมาใช้จ่ายอยู่ระหว่างกระทรวงการคลังคิดมาตรการที่ออกมาไม่ต้องแข่งให้คนที่เคยรับสิทธิมาตรการของรัฐบาลอยู่แล้วกดรับสิทธิ์ยืนยันคนมีเงินก็จะได้ใช้เงินให้เต็มที่ด้วยจะได้ไม่ต้องไปแย่งโครงการคนละครึ่งนายสุพัฒนพงษ์กล่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งประกอบด้วย 1. มีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทย 2. อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน 3. ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ